แล้วแล้วแล้วผมจะตีให้หมดด้วย คนในเครือเทียน่ะเอาจริงๆผมพูดจริงๆเออปากดีมากใช่ไหม
ครับผม
สวยลำไปฮิโรชิ
ลืมลืม
กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ
เอ้ย N N G มานี่หน่อย N G
กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ
เทียเทียใจเย็นเทียเทีย
กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ
สวยลำไปลำไปลำไปสวยเทียลำไป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เพื่อนใจเย็น
สวยฮิโรชิลำไปเทียลำไป
พี่สอพี่สอยืนอยู่พี่สอ
สวยครับสวยครับลูกชาย
ไม่พูดเลยนะไม่ได้พูด
ลำไปลำไป
ปากดีไม่ใช่หรออยากเจอเหมือนกัน
ได้ยินนะ
สวยลำไปสวยฮิโรชิลำไป
ปากดีจริงที่ด่าพ่อด้วยอ่ะเมื่อกี้ใน airdrop อ่ะ
โอ้โห
เราไม่เกี่ยวนะเราไม่เกี่ยวนะเราไม่เกี่ยวนะน้องเราไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
เดี๋ยวค่อยเคลียร์
เครื่องติดแล้วอ่ะ
ค่อยคุยน้อง คุยเลยก็ได้ครับสภาคุยเลยก็ได้ครับโทษทีครับโทษทีครับ
อืมปิด
เกียวยืมรถตะข้ามไปเลยไปบนหน่อยดิใครก็ได้
เดี๋ยวเรามา
ไปไหน
โอเค
เอาใบเบไปให้
มาเดี๋ยว
อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยมันแบนง่ายน้อยเวลาแบบเนี้ยแบบล่าตัวหลุดอะเวลาล่าตัวหลุดมันทำอย่างงี้เวลาล่าตัวหลุดอะเวลาล่าตัวหลุดอะเวลาล่าตัวหลุดอะมันต้องทำอย่างงี้ เวลาพี่ล่าตัวหลุดอะพี่ทำอย่างงี้ เวลาพี่ล่าตัวหลุดอะ งูกินหางอะน้อง
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินครับ
โอเคไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยครับมีอะไร
เขาปากดีแน่ดอกครับ
เอาไปรอบกัน เนาะ ใครเอ่ยแก๊งไหนครับพอดีมัน
พี่เกตพี่เกตพี่เกตครับเกต
มันยืนกันเยอะ
แกงตรงข้าม
พี่เกตพี่เกต
พี่เกพี่เกพี่เกพี่
เทียว่าไง
มันคือยังไงครับล่าสุด
ผมผมบอกเลยครับไม่ไม่น่าจะไอ้นี่แล้วครับเพราะว่าใน airdrop เมื่อกี้พังกันเหมือนกัน
เราคุยกันดูเราคุยกันดูครับเราคุยกันดูเรา
ไม่ไม่
เราคุยกันดูแต่ว่าผมว่าทิ้งให้เขาสักวันสองวันอะไรเงี้ย
มันมันมันพังกันเลยครับเมื่อกี้
อ่างั้นลองคุยกันดูครับเล่นไปเยอะก็ได้ทั้งนั้นนะ
เมื่อกี้มันมันหลุดกันด้วยครับ
คือคือถ้าถ้าถ้าเรื่อง buff airdrop กันนะแล้วเขา buff จริงเป็นอะไรจริงอ่ะมันซื้อได้เลยนะ
มันมันไอเรื่องก่อนหน้าก็ซื้อได้ครับเอ่อสภาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันได้
รบกวนใส่ชุดแก๊งด้วยค่ะ
ผมว่ามันต่อเนื่องอะครับเอาเรื่องก่อนหน้าดีกว่าได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอเค
ใส่เป็นเสื้อหรือเป็นอะไรได้ไหม
ไม่ผมก็อยู่แก๊งอยู่แล้วนะ
มันมันมันบ่งบอกได้อยู่ครับว่าเป็นแก๊งครับใช่เนี่ยมันมีสัญลักษณ์
เพราะดาบผมแต่ใส่แค่ดาบครับ
เขาคุยกันยังวะ หูดับปะ
ยัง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 
โอเค อืม อะไร จะคืออะไรจ้า จริงครับ ไหนคุยด้วยหน่อยสิ
ไอโบถอดรองเท้าดิ
ว่าไงครับว่าไงว่าไงครับว่าไง
อันนี้ผมถามตรงๆเลยนะอันนี้
มีอะไรครับ
ติดใจติดใจอะไรพวกผมไหม
เอาถามไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ขอขอขออีกรอบครับ
ถามไปแล้วไม่ใช่เหรอครับผมบอกว่าผมขอคิดก่อนนะ
ผมให้แค่คิดถึงหลังคุยเสร็จนะครับ ผมต้องได้คำตอบอะ
มีมีสิทธิ์อะไรมาสั่งอะครับ
ไม่มีหรอกครับผมอยากรู้เลย
คุณก็แทงทะลุ protect มาเลยถ้างั้นอะเอาเลย ถ้าคุณเก่าขนาดนั้นอะเอาเลยครับ
ผมไม่แทงหรอกครับทะลุโปรเทคอะแต่ผมอยากรู้ติดติดติดใจอะไรหรือเปล่า
เอาเลยครับเอาเลยครับ ผมมี protect ไงแทงเลยครับถ้าจะแทงอะ ถ้าคุณมีเหตุผลมากพอคุณก็แทงเลยครับ
เฮ้ยพี่ กับตันลูกพ่อมานี่หน่อย
วันนั้นเห็นมาบอกพี่ผมร้อยใบอะ
บอกใครเหรอครับ
ตอนจบไหมครับ จำไม่ได้หรออ๋อคุณไม่อยู่
ไม่มีไม่มีใครอยู่นะ
คุณไม่อยู่หรือเปล่าครับลองถามน้องตั้มสุดที่รักของคุณดูดิครับ
ตั้มไม่อยู่หลายวันแล้วนะครับ
ไม่อยู่ยังไงครับตอนจบเขายังบอกอยู่เลยครับจะเล่นต่อไหมร้อยใบ
ก็ตั้มไม่อยู่นะครับหลายวันแล้วก็วันนั้นเขา
อ๋ออันนั้นผมไม่รู้ครับ
ไม่ใช่ครับวันนั้นเขาเอาแล้วคุณไม่เอาเหรอครับแล้วคุณจะมาเอาอะไรวันนี้ครับ มาเอาอะไรหลัง protect ครับ
อะอะไรครับใครบอกไปเอาหลังโปรเทคผมบอกคุณตอนไหนจะไปเอาหลังหลังโปรเทค
อ้าว แล้วทำไมวันนั้นไม่เอาล่ะครับ
ผมบอกเขาไปแล้วครับผมพร้อมตอนไหนผมก็จะเล่นตอนนั้นครับ
ก็คุยจบไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ คุณจะเอาอะไรครับ
ไม่จบนะครับ
ไม่จบยังไงครับ
เขาก็รออยู่นี่
ไม่จบยังไงครับ
เขาก็รออยู่นี่ครับ เนี่ยพวกผมพร้อมแล้วเนี่ย
ใครรอครับ
คุณตั้มไงครับ
ใครรอครับ คุยที่สภาไม่มีอะไรแล้วนะวันนั้นก็มี
คุณตั้มไงครับ
protect แล้วนะครับ
คุณไม่อยู่นะวันนั้นคุณไม่เห็นอยู่เลยนะ
แต่ตอนนี้ผมมี protect แล้วไงครับ
ตอนจบอะ เอาหลังโปรเทคก็ได้ครับผมได้หมดเลยผมเห็นคุณมีอาการไงขับรถมาถามอยู่นั่น
มี มีอาการอะไรเหรอครับ
รอหลอกไงครับ
ล้อหลอกอะไรครับผมไปล้อหลอกอะไรครับ
ไม่ไม่ต้องถามเยอะแล้วครับเดี๋ยวผมทะลุให้ครับ
อ้าวก็เรียกมาคุยนี่ก็เรียกมาคุยเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดไม่ได้เดี๋ยวทะลุเองครับ
อะไรนะครับ
สุดไม่ได้เดี๋ยวผมทะลุเอง
จะ จะทะลุเลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
เก่งยังอะครับไปเอาไปเก่งครับไปเก่งมาจากไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เก่งจังเลย
ไม่เก่งหรอกครับแต่ไม่เคยไม่เคยไม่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 
เอาแล้วเรียกมาคุยไหนไหนบอกขอคุยขอคุยด้วยไม่ใช่เหรอครับทำไมขอคุยด้วยมาคุยทรงนี้อะ
ใช่ครับก็คุณ เอาคุณคุณคุณเป็นคนคุยตรงนี้ก่อนหรือเปล่า
คุยทรงนี้อะไรผมก็ถามดีๆไหมครับผมถามไม่ดีตรงไหนอะ
ไม่ผมก็ถามคุณดีๆไงว่าคุณติดติดใจอะไรพวกผมเปล่า
ก็บอกเดี๋ยวตอบไงครับแต่ว่ายังไม่ว่างตอบไงตอนนี้
นั่นแหละครับเนี่ยก็ล้อหลอกอยู่อย่างเงี้ยหรือนึ่งหนึ่งก็ได้นะผมได้หมดเลย
ล้อหลอกอะไรครับผมล้อหลอกอะไรคุณเรียกมาคุยคุณเรียกคุณบอกผมล้อหลอกคืออะไรครับ
เนี่ยผมผมถามคุณคุณว่าไงผมถามคุณว่าผมอยากได้คำตอบตอนนี้คุณบอกว่าอะไร
อ้าวคุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผมอะใช่ไหมครับ
ผมไม่มีหรอกครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่ตอบครับเพราะผมยังไม่พร้อมที่จะตอบ
มัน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 เหมือนแบบ พูดไปเปลืองน้ำลายอ่ะ
อ้าวแล้วเรียกมาคุยทำไมครับถ้าเปิดน้ำลายเรียกผมมาคุยทำไมครับ
น้ำลายเหนียวอ่ะ ไม่ใช่ครับหมายถึงไอ้ไอ้คนที่คุณคำพูดของคุณไหนที่คุณบอกว่าเดี๋ยว
ผมไปพูดอะไรครับ
คุณบอกว่าคุณบอกว่าว่างตอนไหนเดี๋ยวคุณโอ้ผมไม่อยากเรียกคุณแล้วมา
<laughs>
เอาไง เห็นชอบกดแก๊งเล็ดด้วยไม่ใช่เหรอสิบ เอ็มยี่สิบ
กด
เอ็ม อ่ะ
กดใครเหรอครับ
ไม่รู้ครับเรียกมาสิบเอ็มห้าเอ็มเขาบอก
เรียกอ่าพูดมาเสียผมกดใครครับผมกดใครครับ
มาหลายคนแล้วครับ
ผมกดใครครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสุดไม่ได้เดี๋ยวทะลุเองครับ
ผมกดใครครับ
ไม่ครับ
อ่าตอบมาสิครับผมกดใคร
ถอดหมวกดิเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
อ้าวเรียกมาคุยแล้วให้ผมถอดหมวกอะไรครับเนี่ย
ถอดหมวกเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก
เป็นคนเรียกผมมาคุยไม่ใช่เหรอครับขอ
ใช่ครับ
ขอขอมีเหตุผลกว่านี้หน่อยนะครับเรียก
ก็ชอบกดแก๊งเล็กไม่ใช่เหรอ
กดใครครับพูดมาสิ
เอ้าจำไม่ได้เหรอมันกดใครบ้างเนี่ย
อ้าวนี่มามึงกลัวอะไรครับเนี่ยผม
สวัสดีครับพี่เปาเดี๋ยวพี่
ไม่ไม่ไม่จำไม่ได้เหรอ
กดใครครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองลองคิดดูครับลองถามหมอดูครับ
กดใครครับ
กดแก๊งแก๊งคนอื่นให้ไปตีคนนู้นคนนี้
กดใคร
คนนั้น
ผมไปกดใครครับ
โตไงครับ
โตไหนครับ
โตแล้วโตอีกอ่ะ
ผมไม่ผมไม่ผมเข้ามายังไม่เคยตีแก๊งโต
ห้า M สิบ M
ยังไม่ได้ไปกดเลยนะครับ
ชอบเป็นพระเอกไม่ใช่เหรอครับ
พระเอกอะไรล่ะครับ
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะแล้วครับเดี๋ยวทะลุ
ก็เรียกมาคุยเองแล้วบอกว่าผมมาพูดเยอะอะไรครับคุณเป็นคนเรียกผมเองนะครับเนี่ย
ไม่ผมถามคุณว่าไงเอาเอาใหม่นะผมถามคุณว่าคุณติดใจอะไรพวก
อันนี้จะคุยส่วนตัวหรือคุยเป็นแก๊งครับเนี่ย
เอ้ยออกออกออกไปก่อนดิออกไปก่อนดิ
แองนี่ก่อน
ไม่ผมอ่ะอันนี้คุยดีๆนะผมถามว่าติดใจอะไรพวกผมไหม
ว่าไงครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวตอบไงครับตอนนี้ยังไม่ว่างตอบไง
ได้ครับได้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 
ก็รอว่างก่อนนะครับถ้าว่างเลยเดี๋ยวจะบอกถ้าข้อความมาก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าผมว่างผมจะตอบข้อความ
ไม่ไม่ไม่หรอกครับ
อ้าวสรุปยังไงครับ
ปวดมือปวดมือครับไม่ค่อยสบาย
แล้วทักมาเองด้วยคืออะไรครับเนี่ย
ก็ทักไปแค่นั้นแหละครับตามที่พิมพ์ได้แหละ
ก็ก็ดีแล้วครับที่ทักมาเพราะผมก็ยังไม่ว่างตอบไง
ถ้าก็อย่างที่ผมบอกถ้าผมไม่ได้คำตอบก็หลังจบนี้ผมก็
เก่งก็เอาเลยครับเก่งก็เอาเลยถ้า
เอาอยู่แล้วผมอยู่แล้ว
เอาเลย เอาเลยครับเอาเลยครับถ้าคิดว่าเก่า
มาแต่เขาก็พร้อมพี่ตอนเขามาเราแล้วหน้าแลนอยู่เลย
ก็ลองไปเรียกสภาดูครับเผื่อจะได้ตี
ได้ครับได้ครับ
อ่ะแล้วผมไปกดใครนะครับผมไปกดใครนะ
อ๋อลองไปถามหมอดูนะหมอดูข้างหน้า
เดี๋ยวผมขอฟังเรื่องนี้ก่อนแล้วครับเรื่องนี้มันไร้สาระเกิน
ครับ
ก็คือทีเนี้ยไดมอนด์เฮดอ่ะเขาถามจากพวกผม